ชีดไม่เข้าอีกแล้ว อ่า ไปโอเคนี่ไง
คิดไม่เข้านี่โคตรเซ็ง
ยางรั่วนะพี่
เออเออแกไว้แกบอกระวังด้วย เอาขึ้นมา
เดี๋ยวตรงนี้วะ ไปบักไกลนี่ไม่มองจับบัตร
มันจับยาก
เดี๋ยวตรงนี้ว่ะมามาเดี๋ยวจับให้ มาตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวใกล้
แต่พี่ผมว่าพี่มีปัญหากับเรื่องการใส่ชีสอะ
ใช่ใช่
สังเกตดูแบบมันไม่ค่อยลง
ผมไม่หลงแล้วไม่ไม่มั่นใจ
ใช่พี่
ขึ้นเลยไม่เป็นไรไม่ว่าเออขึ้นรถนะจับให้อยู่นี่ใส่ที่ก่อน
ใส่ยากนะต้องแต่ต้องเป็นชีชีสอย่างอื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวนะยังยังอ่ะข้างนี้เข้ายังถอยหลังอีกไหมไหมไหม
ไปแล้วนี่มันมันถึงเนินมันถึงเนิน
มันถึงแล้วอีกอีก
เออ มันถึงเนิน
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดนึงโอเคหนึ่งสองสามเอา
โอ้จะ
ไม่มันถึงเนินนี้ไง
ตกหนอง